สวัสดีครับ วันนี้พามาดู เจ้าแม็คโครเล็ก PC 30 ขุดสระ เลี้ยงปลานิลนะครับ ขุดสระเป็นคลองไส้ไก่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอวังหินนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับสวน เป็นสวนไร่ผสมนะครับ เนื้อที่ประมาณ3ไร่ กว่าๆนะครับ เราจะพามาดูเจ้า PC 30 นะครับ ว่าจะทำงาน เร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับ ใครสนใจนะครับ จังหวัดศรีสะเกษหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ติดต่อมาได้นะครับผม ราคาคุยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะขุด footing หรือวางท่อน้ำท่อประปาได้หมดนะครับ เรารับหมดครับ หรือว่าจะ แยก เราก็มีหัวแยกนะครับ โดย พนักงานมืออาชีพนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เราจะมาดูนะครับ เขาให้เวลา 2 วันนะครับ ว่าจะเสร็จหรือเปล่า